สวัสดีครับนะครับสวัสดีครับในส่วนของทางฝั่งของลูกเพจ TraderHouse แล้วก็ชาวเน็ตทุกท่านนะฮะก็ในมุมมองของ FED ในค่ำคืนนี้นะครับตัวผมมองว่า FED จะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพียงแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ตามคาดอย่างแน่นอน แต่ตัวนี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะฮะประเด็นสำคัญผมมองว่า FED อาจจะมีการเร่งการหยุดขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วขึ้นนะครับไม่ใช่แค่ชะลอนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากสภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยอาจจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้นะครับจากหลายๆตัวเลขที่เกิดขึ้นโอเคมันเริ่มมีการใช้จ่ายมากขึ้นก็จริงแต่การใช้จ่ายของสหรัฐนั้นมันเป็นการใช้จ่ายจากบัตรเครดิตนะฮะซึ่งมันก็คือหนี้นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือที่จะเป็นตัวอัตราเร่งที่ทำให้ FED นั้นอาจจะเร่งการหยุดการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วขึ้นก็คือในเรื่องของคุณป้าเจเน็ตเยเลนเมื่อล่าสุดนี้ได้มีการออกมาพูดถึงการผิดนัดชำระหนี้นะครับซึ่ง deadline จะอยู่วันที่ห้าเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับแล้วป้าเจเน็ตเยเลนบอกว่าต้องการให้ในส่วนของสหรัฐนั้นมีการขยายเพดานหนี้ออกไปอีกนะฮะตอนนี้เพดานหนี้อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์ซึ่งจะเต็มแล้วนะฮะถามว่าทำไมถึงเต็มเร็วจังก็ส่วนหนึ่งครับสหรัฐเนี่ยส่งเงินนะฮะแล้วส่งงบประมาณไปสนับสนุนสงครามรัสเซียยูเครนนั่นเองนะฮะก็เรียกว่าไปสนับสนุนเขาตัวเองจะตายหาอยู่แล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยเลยทำให้ในส่วนของป้าเจเยเลนบอกว่าควรจะต้องมีการขยายเพดานหนี้ออกไปนะฮะเพื่อที่จะสามารถอัดฉีดนะฮะหรือพิมพ์แบงก์กงเต็กอีกแล้วนะฮะเพื่อที่จะไปใช้หนี้ให้ได้นะครับนั่นก็เลยทำให้เป็นส่วนหนึ่งที่ผมมองว่าการหยุดขึ้นอัตราดอกเบี้ยจะเกิดขึ้นเร็วขึ้นแล้วเผลอๆเฟดจะเริ่มทำ คิว อี แล้วด้วยนะฮะและอีกส่วนหนึ่งที่เป็นตัวการันตีได้ก็คือในส่วนของหลายๆประเทศนะครับที่รวมตุ่มที่รวมกลุ่มกันในตอนนี้นะฮะก็คือจีนรัสเซียลาตินอเมริกาซาอุดิอาระเบียและทางแถบแคริบเบียนที่เริ่มมีการรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะเริ่มงดใช้งดใช้ดอลลาร์นะฮะงดใช้ดอลลาร์จะเริ่มมีการใช้สกุลเงินตัวเองนะฮะอันนี้ก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ส่งเสริมกันนะฮะหลายๆประเทศเนี่ยเริ่มมีการมองเห็นแล้วว่าเฮ้ยสหรัฐเนี่ยอาจจะต้องมีการผิดนัดชำระหนี้ต้องมีการขยายเพดานหนี้นะมันต้องมีการพิมพ์แบงก์กงเต็กโผล่มาอย่างแน่นอนเลยเกิดผลให้ในส่วนของสหรัฐเนี่ยในส่วนของดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเริ่มมีมุมมองว่าอาจจะด้อยมูลค่าลงเรื่อยๆนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่มองว่าสหรัฐเนี่ย ต้องมีการขยายเพดานหนี้อย่างแน่นอนนะเพราะว่าถ้าไม่มีการขยายเพดานหนี้จะมีการผิดนัดชำระหนี้แน่ๆซึ่งในส่วนของการผิดนัดชำระหนี้เนี่ยจะทำให้เกิดในส่วนของทางฝั่งรอยเตอร์ให้คำนิยามไว้ว่า financial Armageddon นะฮะเพราะว่าเศรษฐกิจพังแน่นอนนะฮะแล้วก็ จี ดี พี จากที่กำลังดีๆนั้นจะเริ่มกลับมาเสียหายความมั่นคงของสหรัฐลดลงนะฮะแล้วก็อัตราการว่างงานจะมาพุ่งขึ้นสูงถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นการกดดัน FED ในค่ำคืนนี้นะครับถ้าสมมติว่าคืนนี้นักข่าวมีการถามเรื่องเพดานหนี้เชื่อได้เลยว่า FED จะต้องมีการเร่งการชะลอการขึ้นอัตราดอกเบี้ยและเร่งการหยุดขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วขึ้น อย่างแน่นอนครับดังนั้นเนี่ยทองคำจะสามารถยิ้มได้ต่อไปนะฮะอาจจะส่งผลถึงคริปโตด้วยนะครับต้องติดตามต่อคืนนี้ครับ